เทคนิคการแต่งกิ่งทุเรียนครับ สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่เราสามารถแต่งได้นี่ครับ เห็นบ่ครับ กิ่งนี่มีสองนะครับพี่น้อง กิ่งนี้มีสอง เอาตัวนี้ออกครับ ตัวนี้มีสอง ตัวนี้บ่สมบูรณ์ครับ ตัวนี้ บ่บ่สมบูรณ์ทั้งผวนเอาออกครับ นี่ครับ เราสามารถแต่งได้ แต่น้อยๆครับพี่น้อง นี่ เราเสียเลือกเอา หน่วยได้หน่วยหนึ่งก็ได้ครับนี่นี่มันมันหลายเลยครับกิ่งนี่ส่วนกิ่งนี่เอาบ่เกิน สองหน่วยนะ นี่ปีนี้มันสิมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเขาแต่งซอยมัน แต่งซอยที่เหลือมันสิสมบูรณ์ไว้นะขึ้นไว้นะครับขึ้นรูไว้ เขามีล่าครับถ้าผู้สวนหลายอาจสิ ผู้ผู้เพิ่นสวนหลายเพิ่นอาจสิแต่งตอนทอไข่นกกระทาก็ได้ครับ อืม ว่าสวนเขามีหน่อยเขาก็ซอยมันครับ แต่งไปเรื่อยๆครับ นี่ เห็นบ่ครับ แต่งลูก หลายเลยครับนี่ตัวนี้ก็ผสมบูรณ์ดอกนี่นี่ครับ มันหลาย แต่ซีหน่วยนี่มันก็หลายเลยครับกิ่งนี่นี่ เขาคัดไปรอบแรกนี่หน่วยมันสีงอๆดอก ดึงอาหารบ่กิ่ง ดีบอก นี่ นี่ คัดครั้งเขาเอิ่นว่าคัดครั้งที่หนึ่งที่สอง มันสิมี บ่สมบูรณ์บ่ได้พอสี่เม็ดสี่ผู้หาผู้ขึ้นไปนะพี่น้อง นี่ นี่ ตัวนี้เขาก็คัดไปได้ หน่วยบ่งาม หน่วยบ่งามก็ มันขวดมันมีหลาย นี่ครับ นี่คือคัดไปอีกสองสามมือกับพ่อคัดอีก นะครับ นี่ สองสามวันกับพ่อคัดอีก นี่ครับบานเด้อ นี่ครับ นี่มันมันสิลดอยู่แล้ว มันก็รุดเอง มันมันก็มีสรุดเองนะสลัดเอง เฮา ตัดก่อนมันสิสลัด ก็ได้มันก็ซอยครับ ตัวนี้มันมีสองเนาะนี่เห็นบ่ นะอันนี้มันก็สิรุดอยู่แล้วครับ มันมีหลายมันบ่ได้เลี้ยงเบิดเลยครับ อาหารบ่พอมันก็สลัด มันว่ามีหลายมันสิอยู่เบิดบ่แม่น ช่วยแต่งก่อนจะหลุดร่วง บางสวนเพิ่นก็บ่แต่งครับ บางสวนเพิ่นก็แล้วแต่ บางสวนมันก็ให้มันสลัดเองเหลือจังคัดจังซี่นะ มันอาจสิ คัดให้เฮาบ่งามเฮาถ้าเฮาคัดเองมันซอยหลายๆครับนี่ เห็นบ่งอๆครับ นี่ เอาไว้ให้หยังครับเปลืองอาหารเลยครับนี่ นี่ นี่มีสอง นี่ตัวนี้มีสองก็เอาออกครับ ตัวนี้มีสองเอาออกเอาไว้หนึ่งครับ มีสองกับหมายความว่าแซงหนึ่งลงมานี่พี่น้อง นี่ ควันหนึ่งลงมาสิมีสองเอาออก อย่างนี้กับสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ครับแต่งรอบครั้งที่สองเลยนี่ รอบแรกแต่งตั้งแต่ประมาณ หางแง่ใหม่ประมาณสี่หามือครับใหม่ มันหลายจุ่มมันหลายนี่ คือจังสี่ เขาก็คาดเอา นี่ ตัวนี้มันงอเนาะหน่วยมันงองอเห็นบ่ครับถูกเป็ด มันดึงอาหารมาบสู่เขาอยู่แล้วมันจิเอาง่ายๆคือก็เริ่มมันสางเมล็ดนะ ทุเรียนนี่หลังจาก หางแง่ใหม่แล้วเริ่มสางเมล็ดได้ได้ครับ เขาปาดเบิ่งก็ได้หลังจากหางแง่ใหม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่สิสิหูสิเริ่มหูแล้วครับว่า ทุเรียนแต่ละลูกมีจักเมล็ด ถ้าหน่วยบิดบิดงองอตูดเป็ดกะสิ หน่อยครับ สาม นี่นะพี่น้องเทิงจับเทิงทายนะพี่น้องนะ นี่ตัวนี้มันมีส่วนนี้มีสามมันบ่ครับพี่น้อง นี่ มีสาม เขาก็เอาตัวมัน ทิ้งลงข้างล่างตัวนี้ก็ ผู้ลงคนก็เสียดายนะครับพี่น้อง นี่ นี่ งองอครับพี่น้อง เอาออกครับนี่ก็งองอ นี่ครับ งองอนี่ครับ นี่ เดียวสองครับบานทั้งนี้มันกับเรียบมันเป็นหลายมันมันหน่อยครับนี่ มันสองครับนี่เอาออก สองเอาออกครับนี่ การคัดลูกนี่ครับตัวนี้สองนะครับ เขาจะเอาตัวใดมันเป็นตัวนี้เป็นตะลุดเอาออกครับ นี่ นี่ครับ นี่คือคัดชุดที่สองครับนี่ งานี่ครับงานี่ก็สิบ่เกินสองลูกครับนี่ เต็มที่เลยครับสองลูกงานี่ก็สองลูกลูกหนึ่งนี่ นี่ครับทึ่งๆที่ขึ้นบันได นะครับ คัดคัดชุดชุดชุดที่สองครับ มันสิคัดลูกอยู่ประมาณสี่หาครั้งครับพี่น้อง จังสี จังสีเฮาสิได้สมบูรณ์บางทีเฮาคัดแปลงสี ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็สิมีสลัดเองมั่งครับนี่ตัวเล่มสมบูรณ์มันสิสลัดเอง มันก็ยังเหลือหลายอยู่ครับนี่เห็นบ่ขวานมันนี่นี่ครับ ถ้าถ้ามันสิสลัดขวนมันสิเงี้ยๆนี่ครับ นี่เห็นบ่ จังได้กับสลัดนี่ครับ นี่เอากาวติดไว้กับบ่อยู่ <laughs> พี่น้องก็สิขำ นี่ครับขวนมันสิแง่ๆดอกเผา ทุเรียน คนเฮาเฮ็ดทุกคนก็อยากหลายๆครับอยากโลภมากครับการโลภมากก็บ่ดีครับหน่วยหลายก็เสียหลายบ่แม่นครับเฮาต้องคัดซอยมันนำดีกว่ามันสลัดถิ่ม มันสลัดอาจสิสลัดหน่วยงามๆดึงอาหารบ่พอ เฮาซอยมันหน่วยงอๆจาก จากเขาสิคัดได้มันก็สิสมบูรณ์นะให้น้องอืมเขาคัดบ่ได้มันก็สิบิดบิดงองออาหารบ่พอนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ กิ่งนี่ ดึงอาหารจากนี่มา บ่พอได้ครับนี่ เอาออกครับมีสอง กิ่งมีสองเนี่ยเอาออกบ่ต้องเอาไว้ ขวนมีสองนี่ครับ เดี๋ยวมันสิเหลือแต่ขวครับขวเหนียวครับอยู่นี่บ่ได้ใส่แล้วครับขวเหนียว ฉีดตัวฮอร์โมนครับกอแก้วกับแคลเซียมโบรอนครับ ฉีดทุกสี่วันเจ็ดวันครับนี่ฉีดเขาหน่วยเลยครับ กอแก้วนี่ฉีดเขาหน่วยทุกสี่วันแหละครับส่วงนี้หน่วยหน่อย ฉีดพ่นใต้ท้องกิ่งเขาหน่วยเลยครับเขาทั้งหน่วยทั้งใบเลย พี่น้องค่อยติดตามผลงานว่ากอแก้ว สิสมบูรณ์สำหรับปีนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่ากั ทุเรียนกับปีนี้กะโลนหลายได้ครับพี่น้องอยู่นี่ มันอากาศมันห่อนนี่รุ่นนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นเนาะพี่น้องเป็นรุ่น เป็นรุ่นมู เป็นรุ่นมูกะมาขัด ตัวนี้ตัวนี้กำลังไหน้ำเต็มที่วางสองสามมือนี่ครับช่วงนั้นก็ยังถอยน้ำอยู่ยังไหอยู่ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีอยู่ส่วนนี้ให้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเว้นวันแล้วครับ นี่ครับช่วงนี้อากาศมันร้อนๆนะสิกะซอยมันนี่ครับซอยแตงลูกมัน ถ้ามันบ่ พอคือจังใด มันสิสลัดถิ่มนะครับนี่คือกิ่งนี่บ่มันบ่บ่กิ่งใหญ่นะครับนี่กิ่งทอขวดประมาณเอ็มร้อยนี่แหละ นี่ครับเอาก็แต่งซอยมันครับมันมันสิเหลือสองเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ตัวเล็กมันสองเขาออกเลยนี่ ทวนหนึ่งแซงหนึ่งหัวหนึ่งมีสอง ท่านบ่สมบูรณ์จัดการออกเลยครับเขาเขาเรียกเขา ทิ้งดิ่งนะเขาเอ่นว่าทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งก็คือว่าประมาณ สี่ ผู้ถึงหาผู้ครับม่วนนี่หูเลยนะครับว่า มีเมล็ด ว่ามีเมล็ดมีจักในจักผู้ครับหูแล้วครับขนาดนี้หูเลยมันพาออกก็เห็นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอยู่ ว่าว่าซ้ำนี่เห็นเมล็ดยังครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ ถ้าถ้าถ้าหน่วยว่างๆสิเพิ่นก็สิ ก็ยังก็ยังเพิ่มเมล็ดได้อยู่ครับดึงอาหารถ้าถ้ามีอาหารพอมันก็สิดึงขึ้นไป สร้างเมล็ดได้อยู่ครับเพราะว่า สมบูรณ์ ความสมบูรณ์แต่ละลูกกับบ่คือกันครับ นี่ครับ ตรงเทิงนี่เดี๋ยวเอาบันไดขึ้นแต่งครับแต่งไปเรื่อยๆครับ อืม อยู่นี่แต่งแต่ง ทุกแต่งบ่แม่นว่าเฮาถ้าแต่งลูกคัดลูกบ่แม่นว่าเฮาสิถ่าให้มันสลัดเองนะครับแต่งไปนำ หน่วยได้งอๆเฮาบ่ต้องเอาไว้ครับเปลืองอาหาร อืมแล้วก็ขัวมัน หอยอยู่นะครับพี่น้องขัวเป่า ขัวบ่มีหน่วยนะครับ กรรไกรหนีบเลยครับเปลืองอาหารครับมีหลายขัวกับเปลืองครับอืมเพราะว่ามันบ่ได้แห้งอืม ขัวมันน่ะเท่าหน่วยรวนออกปาดออกเลยครับตัดออก มีหลายกับเปลืองอาหารเลยครับ มันก็กินอาหารด้วยกัน ดึงอาหารมากิน หัวมันบ่แห้งครับ นี่แหละคือการเทคนิคการแต่งลูกทุเรียนครับแต่งซอยมันครับ คือแต่งซอยเลยไว้กะทุเรียนก็ขึ้นรูปไว้ครับ อืม ถ้าเฮาบ่แต่งมันก็แย่งกันครับ ก็คือ เปรียบเทียบกะ คือครอบครัวหนึ่งนี่แหละครับ พี่น้องอืมถ้ามีลูกอยู่เจ็ดคน กับผู้เฮียนเพิ่นมีลูกอยู่สามคน ผู้เพิ่นมีลูกอยู่สามคนอาจสิสมบูรณ์ กินก็อิ่มครับ ผู้ลูกเจ็ดคนนี่ก็ ก็กินบ่อิ่มปานใดครับ อืมถ้าเป็นปลาก็สิบ่ได้ ถ้าเป็นปลาทูก็สิได้ป่นถ้าสามคนนี่ทอดกินได้ครับ พี่น้อง เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้ามันหลายมันก็บ่อิ่มนะครับทุเรียนก็คือกันครับ ถ้าลูกงาหลายๆก็บ่อิ่มก็บ่สมบูรณ์ครับ บ่สมบูรณ์มันก็สลัดถิ่ม ทุเรียนมันบ่ ลูกหลาย มันบ่ยอมตายเลยครับพี่น้อง ถ้าใบบ่พอหรือสมบูรณ์พอมันสลัดลูกถิ่มครับ ทุเรียนมันสิบ่ยอมตายง่าย ถ้าถ้าลูกอาหารบ่พอมันสลัดลูกถิ่มเลยครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะมาอัปเดตให้พี่น้องการ เทคนิคการแต่งลูกนี่นะครับ พี่น้อง แต่งจำได้ได้ อยู่นี่เริ่มแต่งซ้ำนี่แหละครับ บ่ได้รอครับ